สองหนึ่งสองสาม ถ้าเมืองบ่ผิดเด้เวียนใหญ่ๆสีเขียวๆ
ด้านหน้าบอกเขาจะบอกว่าต้องก่อน
อ๋อ อ๋อ อ่าเจริญพร พอดีมื้อนี้ หลวงพ่อพระครู ญาติโยมพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมบำเพ็ญกุศลถวายดวงวิญญาณ การเว้าปรารภถึงการบูชาคุณ การบูชาคุณในที่นี้ คือการปฏิบัติบูชาก็ดี หรือว่าอามิสบูชาบูชาโดยสิ่งของก็ดี ญาติโยมลูกหลาน อุบาสกอุบาสิกาผู้มีบุญทุกท่านได้บำเพ็ญมาโดยตลอด ตั้งแต่มื้อวันที่ยี่สิบห้าที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อมรณภาพลง หรือก่อนหน้านั้นที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ พวกเรามีโอกาสได้ทำดีทั้งตอนหน้า ทั้งดีทั้งหลับหลัง และมื้อนี้ เฮาก็ได้อาศัย ก็คืออาศัยปัจจัยอาศัยกำลังศรัทธากำลังบุญของพ่อญาติแม่โยม หลวงพ่อเจ้าจังหวัดให้แนวทาง ไปงานหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ อดีตเจ้าคณะอำเภอเมืองสวงอยู่วัดบ้านหนองผือ ในการพระราชทานเพลิงศพหลวงพ่อพระครูประโชติสนวัตร เพิ่นให้ บูชาคุณ แต่ว่าบ่เลิกแต่ว่าเป็นการตอบแทนที่เป็นการบูชาคุณผู้มีคุณ บูชาคุณผู้มีคุณอาตมาเคยผู้หลับผ้าละผ้าลูกผ้าหลานเหตุบุญเหตุกุศลในครั้งนี้ ได้ เอาคำบอกของหลวงพ่อเจ้าจังหวัดในการบูชาคุณแจกบุญให้พี่น้องดังที่เห็นคณะกรรมการได้แจกบุญคือหมาย อ๋อเป็นไงคนเกิดมา รอหลวงพ่อ ทางทางคารวะหลวงพ่อถือว่า นิมนต์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนะครับหลวงพ่อพระครูปริยัติธรรมกิจ แม่งานในในการ ทำงานในส่วนหนึ่งกับคณะสงฆ์ในส่วนหนึ่งก็คือ ผู้เป็นกำลังของไทบ้านก็คือผู้นำในที่นี้โดยเฉพาะอีกส่วนหนึ่งที่เป็นกำลังที่หนึ่งในบารมีสามสิบทัศเด้ในบารมีสิบทัศอธิษฐานบารมีนี่ล่ะอธิษฐานเอาญาติโยมว่า เอ่อ บ่ผิดเอ่อบ่ผิดดอกอธิษฐานอยากได้บุญยังอธิษฐานแต่ว่า หลวงพ่อพระครูพิพัฒน์กิจจาทรในโอกาสนี้กราบนิมนต์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูไพโรจน์ญาณคุณ ได้นำคณะสงฆ์ อุบาสกอุบาสิกาศิษยานุศิษย์ลูกหลาน ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิพัฒน์กิจจาทร นำคารวะ สืบต่อไปในโอกาสนี้ขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณครับผม
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สักกะวะเลปมาเทนะ ทวารกทวารตะเยนะกตัง สัพพังขมาทุโนพันเต สักกะวะเลปมาเทนะ ทเว สักกะวะเลปมาเทนะ ทวาละตะเยนะกตัง สัพพังขมะทุโนพันเต ยานาคุณ เจ้าตำบลโนนล่างที่เคยมา ร่วมสุขร่วมทุกข์น้ำกันตั้งแต่รู้จักกันมาจนมาถึงมือสุดท้ายวันที่ยี่สิบห้าตอนป่วยแล้วหนัก มือนี้เป็นมือสุดท้ายกับผมกับจิมาในกับคณะสงฆ์ทั้งหลายทั้งคณะญาโยมอุบาสกอุบาสิกา ได้มา คารวะและปฏิบัติมีแค่นี้ละได้หกสิบสามปี หรือเกิดพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม อันนี้ก็ได้ร่วมสุขร่วมทุกข์กันมา ไปเหนือไปใต้ก็ไปน้ำกันผู้สูงทั่วหรือจะสูงกันในวันเสาร์ ก็สิเศร้าอยู่ดอกสิพิจารณาอยู่ อันนี้ก็เมื่อนี้ก็เป็นว่าครั้งสุดท้ายเด้อแล้วก็ผมก็จะอยู่ไปอีกโดนอยู่ดอก แต่ท่านที่ท่านไปเราก็สิเพราะว่าเป็นห่วงพุทธศาสนาเป็นห่วงวัดห่วงว่าอยู่แล้วก็ ท่านทั้งหลายกับท่านไปก้อนก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อทางโลกทางธรรม อันนี้ก็รู้สึกว่าขาดไปป้ายเมื่อละบาทนี่แหละได้กับอโหสิกรรมให้คณะสงฆ์ให้ญาติโยมทั้งตัวกับผมด้วยเด้อครูบาเชิญเลย
ดับต่อจากนี้ข้าพระผม ถือโอกาสกราบนิมนต์พระมหาเถระ บูชาคุณ และเจริญพรพุทธศาสนิกชน อุบาสกอุบาสิกาลูกหลานผู้มีบุญทุกท่าน ได้ตั้งจิตอันเป็นกุศล เพื่อที่จะได้ถวายบุญกุศลนี้ ให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เราได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้น จนถึงปัจจุบันนี้ เบื้องต้นขอให้ท่านทั้งหลาย ได้ตั้งจิต อันเป็นสมาธิ เจริญสมาธิให้ยิ่งยิ่ง เพื่อแผ่บุญแผ่กุศลให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูพิพัฒน์กิจจาทรเชิด สกวโร ชัยเสนา อดีตเจ้าคณะตำบลกกกุง อดีตเจ้าวาดวัดไทยเจริญเหล่าหัวคู ด้วยอาการอันสงบประมาณห้านาที ด้วยกันทุกท่านทุกคนณบัดนี้ บุคคลใด ได้ปฏิบัติบูชาบุคคลผู้มีคุณ และเป็นที่รัก นับถือ บุคคลนั้นถือว่าได้ปฏิบัติทดแทนผู้มีพระคุณอันหาประมาณมิได้ บุคคลนั้น ย่อมถึงสถานะแห่งความสุขในโลกทั้งสาม เบื้องหน้าต่อจากนี้ไป เราท่านทั้งหลาย จะได้ถวาย สังฆทาน อันเป็นปัจจัยที่หามาได้โดยยากนี้ เพื่อเป็น กองบุญบูชาคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิพัฒน์กิจจาทร ในโอกาสนี้ เกล้ากับผม ขอกราบขอบพระคุณพระมหาเถระ พระเถรานุเถระ ตลอดจนพุทธศาสนิกชนอุบาสกอุบาสิกาผู้มีบุญทุกท่าน มาณโอกาสนี้ เบื้องหน้าต่อจากนี้ไป ขอเรียนเชิญเจริญพร คุณโยมพ่อโฮม ได้นำถวาย ปัจจัยเพื่อบูชาคุณ เป็นปัจจัยทานสืบต่อไป
เอาครับกะขออนุญาต ข้าถวายทาน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธานัง มรณะกาเล อะสัมโมโห ศีละทานัง นิพพานังโหตุ อิมานิ มะยังพันเต ปัจจยทานานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนสยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปัจจยทานานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุอาทีนันจา ยาตกานัง ที่ขลตัง นิกายะ สุขายะ อะระหะโตโหหิ นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุสาธุอนุโมทามิ
เรื่องแรกต่อจากนี้ไปขอท่านทั้งหลาย ได้นี้ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บอกชื่อตัวเองพระมหาอชิรวิชยานันท์อริยเมธิโก ได้อุทิศส่วนกุศล
ได้อุทิศส่วนกุศล
และได้บำเพ็ญกุศลมาแล้วในวันนี้
กุศลมาแล้วในวันนี้
อุทิศให้
อุทิศให้
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
พระคุณหลวงพ่อ
พระครูพิพัฒน์กิจจาทร
พิพัฒน์กิจจาธร
ตลอดจนผู้ที่มีพระคุณทั้งหลาย
ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย
ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
มนุษย์
มนุษย์
อมนุษย์
อมนุษย์
อบายสัตว์
อบายสัตว์
เทวดา
เทวดา
มาร
มาร
พรหม
พรหม
พญายมราช
พญายมราช
ตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บอกชื่อตัวเองพระมหาชิรวิชยานันท์อริยเมธิโก ขอส่วนบุญส่วนกุศล
ขอส่วนบุญส่วนกุศล
จงถึงดวงวิญญาณ
ดวงวิญญาณ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
พระคุณหลวงพ่อ
พระครูพิพัฒน์กิจจาทร
พิพัฒน์กิจจาธร
ขอให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
พระคุณหลวงพ่อ
จงถึงสถานสุข
จงถึงสถานะสุข
ในสัมปรายภพ
ในสัมปรายภพ
ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้
ได้มาเป็นมาแล้วนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
จงมีความสุข
จงมีความสุข
ปราศจากความทุกข์
ปราศจากความทุกข์
ไม่มีเวรไม่มีภัย
ไม่มีเวรไม่มีภัย
ไม่มีความเบียดเบียน
ไม่มีความเบียดเบียน
ขอให้ถึงสถานสุข
ขอให้ถึงสถานสุข
ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สา ธุ ต่อจากนี้ไปเพื่อเป็นการบำเพ็ญกุศลให้ยิ่งขึ้นพระเดชพระคุณศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พระครูปลัดอารยเดชจารุวัณโณ กราบนิมนต์พระมหาสัญญาสัญญาทีโป กราบนิมนต์พระอาจารย์สุวิทย์ประภัสโร และขอเจริญพรเชิญคุณพ่อโฮมชัยเสนา เป็นตัวแทนคณะสงฆ์และญาติโยมผู้มีบุญทุกท่าน ทอดผ้ามหาบังสกุล อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อสืบต่อไป ขอกราบนิมนต์ ขอเจริญพรเชิญ พระครูปริยัติกัลยาณกิจเจ้าคณะตำบลคูเมือง พระอาจารย์พระมหาสาครสาคโร เจ้าคณะตำบลหนองผือ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูไพโรจน์ญาณคุณ เจ้าคณะตำบลโนนลังและพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปริยัติธรรมกิจ เจ้าคณะอำเภอเมืองสวง ได้เป็น พระมหาเถระ พระเถระพิจารณา ผ้าพระหาบังสกุล และเป็นประธาน ในการถวาย ปัจจัยบูชาคุณสืบต่อไปในโอกาสนี้ขอกราบนิมนต์ ครับผม เมื่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระมหาเถระพิจารณาผ้าบังสกุลแล้วท่านก็จะได้ถวาย ปัจจัย บูชาคุณในครั้งนี้จากนั้น ก็จะเป็นลำดับของคณะสงฆ์ศิษยานุศิษย์ และในโอกาส ต่อจากนั้น ขอเจริญพรเชิญญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ได้ขึ้นถวายปัจจัยไทยธรรม บูชาคุณที่เราตั้งใจถวายแด่พระเดชพระคุณนั้นโดยพร้อมเพรียงกัน ครับนิมนต์คณะสงฆ์นะครับขึ้นทางทิศเหนือลงทิศตะวันออกนะครับผม ญาติโยมก็เช่นเดียวกันนะครับขึ้นเป็นลำดับ แถวนิมนต์คณะสงฆ์นิมนต์ครับอาจารย์พระครูวิริยโชติยาภรณ์อาจารย์ พระธิการสมบัติปิยสีโล พระมหาเถระทุกรูป แต่เพียงเท่านี้
ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับทอดผ้าป่าบูชาคุณ ดอกไม้จันทร์ปัจจัยนะครับแทนดอกไม้จันทร์ วางใส่ภาชนะรองรับ ถือว่าเป็นการประชุมเพลิงหลังจากนี้ก็ทาง ผู้รับผิดชอบเมรุลอยนะครับให้รื้อไฟ ที่คลุมหีบศพพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพื่อเตรียม ที่จะ นำหีบเข้าสู่จิตกาธานประกอบพิธีประชุมเพลิงจริงนะครับ ทางทีมงานนะครับเมรุลอย นะครับหรือไฟหรือระบบได้เลยนะครับ ก็จะได้ประกอบพิธีสำหรับ ท่าน พุทธศาสนิกชนพี่น้องญาติธรรมอุบาสกอุบาสิกาหลังจากวางดอกไม้จันทร์เงินเป็นที่เรียบร้อยก็ให้รอ นะครับที่จะได้ประชุมเพลิงจริงนะครับซึ่งทางทีมงาน ทางทีมงาน เมนนะครับ ให้เคลียร์สถานที่ให้เรียบร้อยนะครับให้เตรียมสถานที่ไว้เลยนะครับตัดระบบไฟ เออผมไปยังหรอกที่บนหลวงพ่อบน ดูแลอยู่ความปลอดภัยเอาทีมงานนะครับช่างเมน หรือระบบไฟได้เลยนะครับแล้วก็วางสายวางอะไรให้เรียบร้อย ดึงลวด เพราะว่าในการประกอบพิธีประชุมเพลิงจริงนั้น ผู้ที่จะประกอบพิธีจุดเชื้อไฟ ประชุมเพลิงก็ขอความเมตตาพระเดชพระคุณพระครูไพโรจน์ญาณคุณ ครับขึ้นเมรุนะครับวางดอกไม้จันทร์นั้นก็ให้ถอดรองเท้าไว้ด้านล่างก็ได้นะครับเพื่อเป็นการเคารพนะครับ แต่ว่าไฟ อาจารย์นครว่าไฟหัวอยู่หม่องใดระวังเลยนะ บ่ไปยังดอกเอาเมื่อที่จะเจาะมันก็ได้แต่มันเตี้ยไปยังเอาออก ผมว่าอย่างนี้ที่มัจจุราชที่มองไม่เห็นโต เออเกิดท่านว่า ทีมงานนะครับ ขณะนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณสักไม่กี่นาทีก็จะได้ประชุมเพลิงจริง ขณะนี้ก็ ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาที ตามกำหนดการ ก็ถือว่าเป็นช่วงประชุมเพลิงจริงนะครับช่วงนี้
อาญาติโยมลง แบ่งกันลงก็ได้ดอกเอา เพราะว่าทาง หัวหลวงพ่อน่ะลงยากจักหน่อย ลงทางเดียวก็จังบ่สวนทางกัน ค่อยๆขึ้นไปญาติโยมมื้อนี้ก็ถือว่าเฮาได้มา
ครับก็ขอกราบนิมนต์ พระพิธรรมสี่รูปนะครับที่จะสวดหน้าไฟประชุมเพลิงจริงนะครับ นิมนต์ขึ้นรอเลยนะครับ พระ อธิการสมบัติปิยศรีโลพระอาจารย์ทศพร พระอาจารย์อัจฉริยะอภิชาโต พระอาจารย์สุธี เอกะอัคกิตโต นะครับวัด ไทยเจริญหลวงพ่อปู่สี่ลูกนะครับขึ้น ธรรมาสน์ บนเมนลอยด้วยนะครับช่วงที่ประชุมเพลิงจริงจะได้ สวดหน้าไฟ ทีมงานนะครับทีมงานก็จะได้รื้อระบบต่างๆเพื่อความเรียบร้อยอปพล จะได้ยกหีบ โล่งเย็นโล่งซอยเพิ่นแล้วกัน ทีมงาน ได้ขอแห้ง ญาติโยมเฮาเห็นอปพลบ่มีจุด บ่เห็น ก็ช่วยกันยก ลงนะครับช่วยทีมงานช่างด้วย ครับวาง
มีบั้งไฟมาบ่อาจารย์สุธี เด้
ก็คงจะมีทุกอย่างนะครับเดี๋ยวลองรอ
อยู่อยู่จุดใดก็ให้พี่น้องเมืองระวังเด้อมันสิแล่นไปไส
ตอนนี้ยังไม่ได้ขึงลวดนะครับยังไม่ขึงยัง
เอาบ่ทันได้เตรียมติ
ยังเลยครับกำลังตัดระบบไฟยกเสาลงในหีบเพียงจิตกาธานก่อนนะครับ
ญาติโยมพูดนั่ง ลงมาแล้วก็นั่งพิจารณานั่งเอาบุญเด้อ ให้เพิ่นลือ
ครับสำหรับพนักงานประจำคลองกองระฆังนะครับช่วงที่ประชุมเพลิงจริง ผู้ตะไลว่างไฟอะไรมีจุดก็จุดนะครับพนักงานก็ย่ำคล้องกองระฆังเป็นอาณัติสัญญาณนะครับน้อมส่งดวงวิญญาณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิพัฒน์กิจจาทร ทีมงานช่างก็รื้อ เพื่อความพร้อมนะครับรื้อระบบ